ตอนที่สี่กลับมาแล้วครับเมียวรอแป๊บหนึ่งนะเมียวขอเปิดว่าแป๊บ หลุมนี้จะพาไปไหนน่ะ มันไม่ใช่สถานที่บนโลกนี้นะเมียว นี่คือตำราระดับสูงกลางล่าง เพราะนายอ่อนแอเกินไป จึงฝึกได้แค่เล่มนี้เท่านั้นนะเมียว เป็นความรู้กว่าหมื่นปีที่ถูกบันทึกเอาไว้ เทพเจ้าเมียวมีราชาการต่อสู้เป็นลูกศิษย์ติดตามกว่าสิบสองคนเลยนะเมียว ว้าว เจ๋งเป็นบ้า ตราบเท่าที่นายไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ตำราเล่มนี้จะเป็นของนายนะเมียว ว้าว ตำราบันทึกศิลปะการต่อสู้แห่งราชา แต่มันจะดีเหรอ ถ้าฉันเรียนโดยไม่รับการยินยอมจากพวกเขาน่ะ ไม่มีปัญหาหรอกเมียว พวกเขาตายหมดแล้วหรอกเมียว ฮะ ไม่มีใครเหลือเลยเหรอ ไม่มีนะทำไมนะเมียว ณ ห้องพักอาจารย์ ผู้ปกครองเชิญด้านนี้ครับ วันนี้ผมเชิญพวกคุณมาฟังการพิจารณาเรื่องลาออกของลูกชายคุณครับ ฮะ ลาออกเหรอคะ อาจารย์ครับ ผมขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้หน่อย เหตุผลหลักๆก็คือลูกชายของคุณมันห่วย เฮ้ย กล้าพูดออกมาได้ยังไง การแข่งขันการต่อสู้เพื่อชิงตำรา ยี่สิบ เล่ม คนที่ถูกส่งขึ้นสังเวียนกลับเป็นคนที่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าศิลปะการต่อสู้คืออะไร นั่นเป็นการพลาดโอกาสของคนอื่นไปอย่างแท้จริง การแข่งขันจะเริ่มพรุ่งนี้ มันยังไม่สายเกินไปถ้าลูกคุณจะลาออก อืม ถ้าจะโทษก็โทษโชคชะตาของเขาเถอะ แล้วก็ตัดมาภาพที่พระเอกกำลังฝึกอยู่นะครับ ฮะ ฉันได้ระดับสองแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะผ่านมันมาได้ เอ๊ะ ฝนตกแรงจัง พ่อกับแม่ยังไม่กลับมาเลย พี่ พ่อกับแม่กลับมาแล้ว ทำไมวันนี้กลับมาช้าจังล่ะครับ อ๋อ ระหว่างทางพ่อแวะซื้อยามาน่ะ รีบๆกินมันซะ คนอื่นจะได้ไม่ดูถูกอีก อืม ที่มือของพ่อ มีรอยเลือดด้วย ตุ๊กโชคคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ฉันเชื่อว่าฉิงยังไม่เจอมันเท่านั้น ไม่มีคนขี้ขลาดในตระกูลเฉินหรอกนะ เมื่อรับเลือกแล้ว จะไม่มีทางปฏิเสธเด็ดขาด หรือไม่ก็จนกว่าจะตายบนสังเวียนเท่านั้น ขณะนั้นฝนก็ได้ตก ร้านขายยาแดน หืม แดน อืม ไปดูกันเถอะ อืม หา ยานี้ต้องห้าหมื่นพ่อคะ จะไม่พูดเรื่องที่ไปโรงเรียนพี่หน่อยเหรอคะ พ่อซื้อยานี้มาทำไมเหรอคะ มันแปลกๆนะคะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกอีกแล้ว